ถ้าคุณมีรายได้ไม่มาก เช่น ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน ยังมีสินเชื่อที่ออกแบบมาสำหรับคนที่เงินเดือนน้อย สมัครได้จริงและถูกกฎหมาย คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อรีวิวสินเชื่อต่างๆ และสาระดีๆทางเรื่องการเงิน ไม่แนะนำให้กู้มาเยอะ กู้เท่าจำเป็นและชำระคืนไหว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและตัดสินใจ สวัสดีครับ พบกับช่องตั้มหนึ่งสี่ Money Channel นะครับ พบกับสาระดีๆทั้งเรื่องการเงินและก็รีวิวสินเชื่อต่างๆนะครับ จะเป็นสินเชื่ออะไรเดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องตั้มหนึ่งสี่ Money Channel นะครับ สินเชื่อสำหรับคนรายได้ต่ำมีหลายประเภท ทั้งจากธนาคารของรัฐและเอกชน โดยมักออกแบบมาเพื่อช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยให้เข้าถึงแหล่งเงินกู้ที่ถูกกฎหมายมากขึ้น และก็ยังมีสินเชื่อถูกกฎหมายในเครือของธนาคารอีกมากมาย เราจะนำมารีวิว สอง ตัว เงินเดือนไม่ถึง หนึ่งหมื่น กู้ได้แน่นอน ก่อนกู้ทุกครั้งวางแผนก่อนกู้เงินเป็นขั้นตอนสำคัญที่จะช่วยให้คุณกู้ได้อย่างปลอดภัย ไม่เป็นหนี้เกินตัว เช่น วิเคราะห์ความจำเป็นในการกู้ กู้ไปทำอะไร เช่น ใช้จ่ายฉุกเฉิน ลงทุนปรับปรุงบ้าน ปิดหนี้เก่า ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ให้ลองหาทางอื่นก่อน เช่น ประหยัดเพิ่ม หรือหารายได้เสริม ประเมินรายได้และภาระหนี้ รายได้ต่อเดือนต้องมากกว่าภาระหนี้รวมกัน ธนาคารแนะนำให้ภาระหนี้ไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ต่อเดือน เช่น รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ผ่อนรวมไม่เกิน หกพัน บาท และสินเชื่อที่นำมารีวิวในวันนี้นะครับ สินเชื่อเงินสด Money Thunder นะครับ เป็นแอปพลิเคชันสินเชื่อในระบบภายใต้การกำกับของธนาคารแห่งประเทศไทย ให้บริการโดย Abacus Digital นะครับ บริษัทในเครือ เอส ซี บี เอ็กซ์ นะครับ สินเชื่อเงินสด Money Thunder นะครับ เป็นสินเชื่อประเภท Nano Finance นะครับ วงเงินสูงสุดที่เขาจะให้นะครับ หนึ่งแสน บาท อัตราดอกเบี้ยต่อเดือนนะครับ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เทียบเท่ากับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ เป็นสินเชื่อประเภทหมุนเวียนนะครับ เน้นใช้ต่อเนื่องผ่อนสบายขั้นต่ำนะครับ ได้รับเป็นวงเงินให้เบิกต่อเนื่องตามต้องการนะครับ ผ่อนขั้นต่ำเริ่มต้น สองร้อย บาทนะครับ คิดจาก สองเปอร์เซ็นต์ ของเงินต้นบวกดอกเบี้ย คิดดอกเบี้ยเฉพาะที่เบิกถอนเท่านั้นนะครับ จุดเด่นของสินเชื่อ Money Thunder นะครับ สมัครง่ายผ่านแอปไม่ใช้สลิปเงินเดือนนะครับ รู้ผลอนุมัติไวสุด สิบ นาทีนะครับ พร้อมเบิกเงินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แอปได้รับการรับรองโดยธปท.และมียอดผู้ใช้ดาวน์โหลดแล้วกว่า ยี่สิบ ล้านครั้งนะครับ จึงมั่นใจและปลอดภัยได้นะครับ ดอกเบี้ยถูกกว่านอกระบบอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนทางด้านคุณสมบัติของผู้สมัครนะครับ เป็นสัญชาติไทยนะครับ อายุ ยี่สิบ ปีถึง หกสิบห้า ปี สมัครได้ทุกอาชีพ ไม่จำกัดรายได้ขั้นต่ำนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับสินเชื่อที่นำมารีวิวในวันนี้นะครับ หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะครับ ขอให้เพื่อนผ่านการอนุมัติกันทุกคนนะครับ ใช้สตางค์อย่างมีสตินะครับ กู้เท่าที่จำเป็นและชำระไหวดีที่สุดนะครับ ไม่แนะนำให้กู้มาเยอะนะครับ เพราะว่าจะเป็นหนี้และภาระเพิ่มขึ้นได้นะครับ แล้วก็ระวังพวกมิจฉาชีพแอบอ้างเป็นสินเชื่อด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องตั้มหนึ่งสี่ Money Channel นะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ